อืมอันนี้ก็กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะน่าทานมาก นะขายดีด้วย คล้ายๆหอยตลับบ้านเราแหละนะหอยหวานแต่ตัวเล็กมากครับเทียบกับนิ้วผมนะขออนุญาตนะ
បាទអត់ទៅអត់ត នី
แค่นี้เองนะครับ
បាទធំតនី
มีหอยขมด้วยมั้งเนี่ยนะฮะ พริก
ចានេះតនី
เกลือ
តនី
กระเทียมนะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยราดเลยโอ้ ก็โอเคก็โอเคอยู่ น่าทานน่าทาน นะมีสองสามร้านเลยนะร้านนั้นก็เหมือนกัน นะเปิดรับแดดเลยครับผม ทานได้เลยนะพร้อมทานพร้อมทาน ก็คึกคักดีครับตลาดใช้ได้ ซื้อเนื้ออะไรดีพี่เอ <laughs> นะก็เหมือนหอยตลับบ้านเราแต่ตัวเล็กแล้วก็หอยขม
เรียกเรีย
เออ กลิ่นกลิ่นดีนะกลิ่นดีนะ อันนี้ดีกว่า <laughs> เนื้อ เนื้อวัวนะไม่ใช่เนื้อควายนะใช่ไหม
ลาว
<laughs> เออเดี๋ยวลองดูหน่อยไหม
อืม